ตัวนี้ฝันเลยพี่น้อง โอ้ยอุตัวเลยตัวนี้พูด คักอีหลีเนาะวันนี้เนาะ เสียลงเสียดูเลยพี่น้องกันเดี๋ยวนี้ นี่มองดังหน่อยพี่น้อง ได้อ้อได้มกหย่อนเนาะพี่น้อง อุ้ยคักอีหลีอันนี้ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดีบรรยากาศหิมเสะนะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวอาทิตย์พาลงมาเสะเนาะ มาลองมือ ลองมองนะพี่น้องมองหน่อยๆนี่ ใส่มองกับหมุงดักกุ้งเนาะสองอย่างเนาะ มาลองมึงเนาะ หลังจากที่ใส่อยู่น้องหลายอยู่ดักอยู่น้องหลาย มาดักอยู่ต่างถิ่นนะพี่น้องแต่แบบเอาธรรมศาสตร์เนาะ จะเป็นจะได้สิมานบ่หรือบ่มานเนาะนี่ เด้สองดางเนาะมุงดักกุ้งกับมองหน่อยดางหนึ่งเนาะ มื้อนี้บ่าวอาทิตย์ก็ มา บรรยากาศโอ้ย คักพี่น้องเอ้ยเฮิงเราบ่ได้มาเสเนาะ บ่ได้ลงมาเห็นบรรยากาศแนวนี้เนาะ นี่ โอ้คักอีหลีนี่ รอบๆนี่ ธรรมศาสตร์สุดๆเลยพี่น้องเอ้ย เสบ้านเฮา เสบังนวลเนาะ นี่ โอ้ บรรยากาศได้ที่ได้ที่พี่น้อง มีปลาหน่อยครับ ปลาหน่อย ปลาซิวเลยสิแม่นเนาะ ไปเริ่มเลยเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวอาทิตย์สิใส่หม้องก่อนเนาะ ใส่หม้องแล้วเขาจังใส่หมูดักกุ้งเนาะ นี่สิกอใส่นี้เนาะ สิกอใส่นี้เลยย่างไว้พูดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปมาลุ้นกัน ใส่ได้อยู่บ่ นี่ ใช่แหละ นี่ นี่พี่น้อง กำลังกลางเนาะไอ้มานเนี่ยเนาะหนึ่งแตะเนาะปลาซิวอ่าวเนาะ โอ้ตัวบักใหญ่ อุ้ย คัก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  ไปหาหมองกลางมุงดักกุ้ง แล้วเฮาจังเมื่อเนาะ แล้วมาพอกันใหม่ใน มื้อเช้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ สิบ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะตอน กลางมุงดักกุ้งเนาะ เพราะว่ามันก็ค่ำแล้วเด้เริ่มค่ำเริ่มหยังในสิพาวใส่พาวเมื่อเนาะ อ่ะสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะมื้อเช้าพอกันใหม่เนาะ <laughs> หนาวเด้พี่น้องเอ้ย สบายดีสวัสดีบรรยากาศยามเช้าๆพ่อแม่พี่น้อง กับฝนพลอยนิดหนึ่งเนาะ ฝนพลอยโปรยปลายมาหน่อยหนึ่ง กับอากาศหนาวๆเย็นๆ <laughs> อุ้ย ฝนพลอยพี่น้อง เย็นๆเนาะ บรรยากาศเย็นๆ เนาะ ไปลงเลยพี่น้อง ไปจะได้เป็นตายอยู่บ่ ไปใส่เกลือบุ้งเลย โอ้บรรยากาศพี่น้อง เย็นสดชื่น <laughs> ขึ้นเมื่อแห่งสิเย็นกว่านี้เนาะ ตอนลงก็บ่เย็นปานใดเนาะ ฟังเบิ่งตอนขึ้นเมื่อเนาะ สิเย็นปานใด มองน้อยๆมองด้านสั่นๆหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่ อุ้ย ปลาถึกแต่ขึ้นนิดหน่อยเนาะ อุ้ยคักอีหลีพี่น้อง เฮ้ย ถึกคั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 ก พี่น้องเนาะ ดักแหลกเลยเนาะ มองแหลกเลย นี่ นี่พี่น้อง คักอีหลีนี่ นี่ เบาทิดใส่เนาะนี่ มองอาจสิบ่ใหญ่เนาะแต่ก็มีลุ้นคักคักคักพี่น้อง คักอีหลีพี่น้อง คักอีหลีคักอีหลี เห็นบ่ <laughs> เห็นบ่พี่น้อง คัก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  เนี่ย มองขาดเนาะ อุ้ย ตัวนี้ฟันเลยพี่น้อง โอ้ยอุตัวเลยตัวนี้พูด ผ่านคักขนาด เห็นอุตัวเลย คักแล้วคักแล้วพี่น้อง นี่ นี่ สิรุดเลย โอ้ยบางหม่องก็ถือบางถือเป็นบางหม่องเนาะพี่น้องเนาะ พระลานหินนี่บ่ค่อยถือเนาะ แต่ในหาดเนาะ ถือแต่หาดทรายเนาะ พระลานหินบ่ค่อยถือพูด <laughs> อุ้ยยังเป็นตะมวนนะนี่ ยังคือมวนแท้นี่ เนาะ มวนอีหลีนี่ อุ้ย คักแล้วคักแล้วพี่น้อง อุ้ย ที่พูดปลาพูดพี่น้อง <laughs> ปลาซิวอ่าวเนาะ มองนี่แห้งคัก พุ่นนะ ปลาตัว โอ้ยสิได้ยามสิไปซื้อหมองเลยพี่น้องไอ้เนี่ยนี่ เป็นตะมวนแล้วเนี่ยนี่ โอ้ยมีใหม่มาโคม ได้สิทึกหมองนี่ โอ้ย ใหม่จังมาแต่ใส่เนาะ ใหม่นะมาข่มลงโอ้ยบ่ถือตัวนี้ นี่ เสียหายเลยตัวนี้ บ่ค่อยถือเลย ลุบลุบลุบตัวนี้ ตัวสนลุบเนาะพี่น้อง มีใหม่มาโคมมาขี่เนาะ ตัวสนนี่โอ้ย บ่ค่อยมานปานใด ฮะเบิด มานแต่ตัวกกเนาะพี่น้องมานแต่ข้างกลางเนาะ นี่ บ่พี่น้องนี่ นี่ อุ้ย ตัวพี่น้องนี่ คักอีหลีเนาะวันนี้เนาะ เสียลงเสียฤดูเลยพี่น้องกันเดี๋ยวนี้ นี่ ปลานี่ ปลาพี่น้องหมานคัก สุดยอดสุดยอด ไป นี่เอามองไว้แล้วไปยำมุงดักกุ้งกันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจะได้สิมานบ่หรือบ่มานเนาะ มาพี่น้องมา เบิ่งนำกันมาลุ้นนำกันเนาะเป็นจั่งใด เนาะเอามองไว้ก่อนเนาะ นี่ นี่พี่น้องนี่ ถือคักหมานคักพี่น้องพูด อวดตัวเลย ไป เบิ่งมุงดักกุ้งเฮา มีให้ลุ้นอยู่บ่ ฮะ เลิกเด้อมองนี่ ขางเลิกเนาะ อุ้ยหนาวดิ หนาวดิพี่น้อง เอาเสื้อขึ้น เบิ่ง อุ้ยเย็นเบิด อู้ดู อู้ดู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 มีอยู่บ่มีอยู่บ่ บ่ค่อยมีเนาะ โอ้ย มุงดักกุ้งเพิ่นบ่ถือพี่น้อง ได้กุ้งตัวเดียว <laughs> ตายตายตายเดี๋ยวนี้ บ่คุ้มเกินบ่คุ้มก็ได้ ได้กุ้งตัวเดียว บ่ได้เนาะได้กุ้งตัวเดียวเนาะนี่ ไปอีกด้านหนึ่งไป ด้านหนึ่ง ด้านนี้จะเป็นด้านที่สองเนาะ ใส่ไว้ ฮู้ <laughs> พอๆปานกันนะพี่น้อง ด้านนี้ก็บ่ถือคือกัน อุ้ยตายแล้ว เอ้า กุ้งนี่สรุปแล้วว่าบ่สมควรใส่เนาะ อยู่เซบ่ค่อยมีกุ้งเนาะพี่น้อง อย่าเนาะเฮาแค่ใส่ทดลองซื่อ มีแต่ใส่แต่หมองได้เนาะ ใส่มุ้งดักกุ้งนี่บ่ได้เนาะ บ่หมาน บ่ถือจักโตเลยด่างนี่ เฮ้ย อุ้ย มองดังหน่อยๆ พี่น้อง ได้อ้อได้หมกหย่อนเนาะพี่น้อง อุ้ย คักอีหลีอันนี้ คลิปนี้ก็ถือว่าหมานเนาะพี่น้องเนาะ นี่ แก้วเสาหน่อยเนาะ เอาไว้คลิปหน้าเนาะ บ่าวอาทิตย์สิพามาลงเซคือเก่า มาใส่มองเนาะพี่น้อง ได้ที่เนาะ ฮู้จักเลย เฮาสิเฮ็ดคลิปหยังฮู้จักแล้วพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งพร้อมเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของบ่าวอาทิตย์เนาะ สำหรับมื้อนี้ บ่าวอาทิตย์ก็สิได้เมือก่อนเนาะ มาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้อง ดีใจแฮงมื้อนี้เนาะ ตื่นเต้นที่สุดเลย ครั้งแรกของปีที่ลงใส่มองอยู่เซ แต่ก็เกินคาดพี่น้อง